สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมมาก็ยินดีต้อนรับนะครับมาพบกันเช่นเคยนะวันนี้มีชุดแนวทางนะก็เป็นชุดเลขลาวนะครับเป็นชุดสามตัวตรงนะของงวดประจำวันที่สิบสี่นะ ทับสองนะครับสามตัวนะสามตัวตรงนะสถิติเอ่อสถิติอยู่ที่ สามงวดนะครับสามงวดก็เดี๋ยวมารับชมกันนะฮะสำหรับชุดหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หลักร้อยนะครับหลักร้อยที่เราใช้คำนวณเนี่ยสูตรนี้เราจะใช้ไปที่หลักร้อยนะครับจากนั้นบวกด้วยหน่วยบนนะครับหน่วยบน เอ่อแล้วก็ตรงเนี้ยจะใช้เป็นที่บวกสองนะครับผมนะพอได้ผลลัพธ์มาเนี่ยมันจะใช้เป็นที่บวกเจ็ดเนาะ ถัดมาชุดนี้นะครับผมนะชุดหลักสิบเนี่ยเราจะใช้เป็นที่หลักร้อยนับตัวเดียว หลักร้อยนะฮะบวกที่เจ็ด นะจากนั้นได้ผลลัพธ์มานะครับเราจะใช้เป็นที่บวกหนึ่งและบวกห้า เอ่อชุดหลักหน่วยนะครับชุดหลักหน่วยเนี่ยเราจะใช้เป็นที่หลักสิบนะครับสิบบนแล้วก็เอ่อ หลักสิบบนนะแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผม ตรงนี้นะครับหลักสิบบนและหน่วยบนตรงนี้เราจะใช้เป็นที่บวกสามนะครับบวกสามแล้วก็พอได้ผลลัพธ์มาเราจะใช้เป็นที่บวกหนึ่งนะฮะเอาแบบนี้เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวมารับชมกันนะครับสถิติย้อนหลังอยู่ที่สามงวดครับสามงวด ที่ทำมาให้ได้รับชมกัน โอเคเดี๋ยวมาดูหลักร้อยกันนะสำหรับหลักร้อยเราจะใช้เป็นที่เลขแปดนะครับ บวกที่ศูนย์นะ จากนั้นบวกที่สองนะครับแปดบวกศูนย์บวกสองผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เป็นที่เลขศูนย์นะครับส่วนตรงนี้บวกที่เจ็ดได้เจ็ดนะ ชุดนี้นะครับเราจะใช้เป็นที่เลขแปดบวกที่เจ็ด แปดบวกเจ็ดผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นห้านะครับห้าตรงนี้บวกหนึ่ง ได้เท่ากับหกนะหกตรงนี้บวกห้าเท่ากับหนึ่งนะครับ ถัดมาชุดนี้เราจะใช้เป็นที่เลขหนึ่งนะฮะ บวกที่ศูนย์นะและบวกที่สาม หนึ่งบวกศูนย์บวกสามนะก็จะได้เป็นที่เลขสี่เนาะสี่ตรงนี้บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับผม อ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเลข เอ่อเดี๋ยวมาดูงวดถัดมากันนะงวดถัดมาเนี่ยเราจะใช้เป็นที่เลขศูนย์นะครับบวกที่ห้านะ แล้วก็บวกที่สองนะเป็นคงที่ ห้าบวกสองได้เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดตรงนี้บวกที่เจ็ด เจ็ด เจ็ดเป็นสิบสี่แล้วใช้เลขสี่มาวาง ถัดมาชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขศูนย์นะบวกที่เจ็ดนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะฮะเจ็ดตรงนี้บวกหนึ่งนะเท่ากับเอ่อแปดนะแปดตรงนี้บวกที่ห้านะก็จะเท่ากับสามนะจะได้เป็นตัวเลขสามตัวเนาะถัดมาชุดนี้เราจะใช้เป็นที่เลขห้าบวกที่ห้านะและบวกที่สาม ห้าบวกห้าเนี่ยได้เป็นศูนย์นะศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะครับสามตรงนี้บวกที่เอ่อ สามตรงนี้บวกที่ หนึ่งนะครับก็จะเท่ากับสี่โอเค งวดนี้นะครับงวดถัดมาเราจะใช้เป็นที่เลขเจ็ดนะ บวกที่สี่ และบวกที่สอง เจ็ดบวกสี่บวกสอง เจ็ด แปด เก้าเนาะเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสาม สามตรงนี้บวกที่เจ็ดได้เท่ากับอ่าศูนย์นะครับ ชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขเจ็ดนะครับตัวเดียวจากนั้นบวกด้วยเจ็ดนะเป็นคงที่นะครับ เจ็ด เจ็ดเป็นสิบสี่ใช้เลขสี่มาวางเลยนะครับสี่ตรงนี้บวกที่หนึ่งนะได้เป็นห้า ห้าตรงนี้บวกที่ห้าได้เป็นศูนย์นะครับ เอออันนี้เข้าหมดเลยนะสี่ห้าศูนย์นับสูตรเดียว <laughs> ถัดมาชุดนี้เราจะใช้เป็นที่เลขเจ็ดนะฮะบวกที่สี่นะและบวกที่สามนะครับเจ็ดบวกเอ่อ สักครู่นะ เจ็ดบวกสามเนี่ยจะได้เป็นศูนย์เนาะศูนย์บวกสี่ได้เท่ากับสี่นะครับสี่ตรงนี้บวกหนึ่งเท่ากับห้านะ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับสำหรับเลขสรุปนะครับงวดแรกนะครับเลขที่ออกเนี่ยเป็นที่ศูนย์ ศูนย์ เอ่อ ศูนย์ ห้า ห้านะสำหรับสามตัวส่วนงวดที่สองเนี่ยเป็นที่เจ็ดนะครับเจ็ด สี่นะส่วนงวดที่สามเนี่ยจะได้เป็นที่ศูนย์นะฮะสี่ ห้าโอเค ก็งวดนี้ไม่รู้ว่าเลขมันจะชนกันแบบนี้หรือเปล่านะถ้าเลขชนกันแบบนี้มันจะจับได้ค่อนข้างน้อยนะ อืม จับได้ค่อนข้างน้อยนะสำหรับสายสองตัวนะครับสองตัวนี่ก็ง่ายเลยนะมีอยู่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเองนะครับสี่ตัวก็เข้าไปที่สี่ ห้าเนาะงวดที่แล้วก็ที่บอกว่าห้ากับหกนะให้ติดเอาไว้ก็งวดนี้มาห้าแล้วนะครับ งวดนี้มาห้าแล้ว งวดเอ่องวดที่ผ่านมามาห้าแล้วแต่งวดถัดมาเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเลขมันจะ มาตัวไหนนะครับเดี๋ยวลองทำดูสูตรดูสูตรก่อนนะครับว่าเลขไหนที่มันชนกันเยอะๆนะ โอเคนะตรงนี้นะครับสำหรับเลขที่เข้าเนี่ยจะเป็นที่ศูนย์ ห้า ห้านะครับ ศูนย์ ห้า ห้านะครับนะสำหรับสามตัวนี้ก็เข้าไปงวดที่สองจะเป็นที่เจ็ด เจ็ด สี่นะครับเจ็ด เจ็ด สี่นี่ก็เข้าไปนะสำหรับสามตัว ส่วนงวดนี้นะครับงวดถัดมาเนี่ยจะได้เป็นที่ศูนย์นะฮะเอ่อสี่แล้วก็ห้านะผมนะเข้าที่สามตัวตรงนะครับผมนะแบบนี้เลยนะสามตัวตรงที่เข้าไป งวดนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า เลขมันจะชนกันอีกไหมนะสำหรับสูตรนี้นะ เข้าทั้งหมดนะเป็นชุดตรง ถัดมางวดนี้นะงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับเราจะใช้เป็นที่เลขศูนย์นะบวกนะครับที่ห้า และบวกที่สอง ผลลัพธ์ที่ได้ได้เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดตรงนี้นะฮะบวกที่เอ่อเจ็ดเนี่ยได้เป็นสี่นะ ถัดมาชุดนี้เราจะใช้เป็นที่เลขศูนย์นะครับผมบวกที่เจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดก็จะได้เป็นที่เจ็ดนะฮะเจ็ดตรงนี้บวกหนึ่งเท่ากับแปดนะแปดตรงนี้บวกห้านะครับก็จะเท่ากับสาม ชุดนี้เราใช้เป็นที่เลขสี่นะครับเอ่อสี่บวกที่ห้านะ แล้วก็บวกที่สามเป็นคงที่อีกหนึ่งครั้ง สี่บวกสามเนี่ยจะได้เป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกห้านะครับเจ็ดเอ่อเจ็ด เจ็ดบวกห้าก็จะได้เท่ากับสองนะครับสองตรงนี้บวกหนึ่งนะฮะจะเท่ากับสามนะฮะก็อุ้ยเลขชนกันด้วยนะทุกคนนะ เลขชนกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับงวดประจำวันที่เท่าไหร่สิบสี่นะครับทับสอง เอ่อถ้าจับคู่แล้วเนี่ยมันจะได้เป็นที่เจ็ดนะครับสี่ แปด เจ็ดสี่แปดสามนะครับ เจ็ดสี่แปดสามโอ้มันมีแค่นี้เองเหรอ ฮะ เอาดีนะครับ มันชนกันที่เจ็ดสี่เจ็ดสี่ แปดสามอ๋อสองอีกตัวหนึ่งนะฮะผมลืมสองลืมลืมดูสอง โอเค เจ็ด เจ็ดแปด เดี๋ยวผมจับอันนี้ไว้ให้ดีกว่า จะเป็นชุดตรงใช่ไหม จะเป็นชุดตรงมันจะใช้เป็นที่เจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวมาจับเอ่อ สองตัวกันนะเดี๋ยวผมจะจับเป็นชุดตรงไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับชุดตรงเนี่ยจะได้เป็นที่เจ็ดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ แล้วก็ เจ็ดแปดนะ เอ่อ แปดสองนะครับผมนะแปดสาม นะครับแล้วก็ สาม สองนะครับ แล้วก็สามสามเนี่ยกันเอาไว้นะ สามสาม แปดสองแปดสาม สามสามเจ็ดสี่ แล้วก็มีที่เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปดเจ็ดแปดไปแล้วนะเจ็ดสามเจ็ดสองไปแล้วเอ่อ เจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นที่สี่นะครับ สี่เอ่อสี่แปดนะ สี่สาม แล้วก็สี่สองนะครับ แปดสาม แปดสองนะครับ สามสองสามสามอ่ะโอเคก็ถ้าเป็นชุดตรงก็ประมาณนี้เลยนะถ้าชุดตรงเนี่ยทุกคนจะเป็นแบบนี้เป็นชุดนี้นะครับเจ็ดสาม เอ่อ แล้วก็ แปดสองแปดสามนะครับ ตามนี้นะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวรองนะทุกคนนะทั้งหมดแล้วอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ เก้าสิบ สิบเอ็ดชุดนะครับ อันนี้เป็นชุดตรงนะที่ผมวงไว้ให้ นะเป็นชุดตรง นะเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับถัดมาเป็นชุดสามตัวนะที่จะจับไว้ให้นะครับ สามตัวที่จับไว้ให้เนี่ยจะได้เป็นที่เจ็ดนะครับเอ่อเจ็ดเจ็ดสี่เอ้ยเจ็ดเจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดเจ็ดสามนะครับ เจ็ดแปดสองแล้วก็เจ็ดแปดสามนะ เอ่อเจ็ด สามสองแล้วก็เจ็ดสามสามนะครับ แล้วก็สี่เจ็ดเอ่อสี่เจ็ดสองและสี่เจ็ดสาม อืมสี่แปดสองแล้วก็สี่แปดสามนะครับ อันนี้จะได้เป็นที่สี่สามสองและสี่สามสามนะครับผมนะสำหรับ สามตัวนะครับ สิบสองชุดนะสามตัวสิบสองชุดนะฮะมันมีแค่สิบสองชุดเองนะยังไงก็อย่าลืมกลับสลับกันด้วยนะ ถ้าถูกมามันคุ้มนะอันนี้ สิบสองชุดเองนะครับสิบสองมันเท่าไหร่อ่ะสิบสอง โอ้โหกี่เปอร์เซ็นต์นะหนึ่งต่อ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยอ่ะนะฮะ ใช่ไหมหนึ่งต่อหนึ่งร้อยเนาะ สิบ ถ้าสิบมัน อืมหนึ่งต่อหนึ่งร้อย นะฮะ เนี่ยถ้าเข้ามาก็คุ้มอ่ะนะครับยังไงทางที่ดีนะฮะก็ถ้า ผมว่ากลับสลับกันด้วยนะมันจะได้มีโอกาสมาเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้อันนี้มีแค่สิบสองชุดเองงวดที่แล้วนี่ก็เข้าไปนะสำหรับสามตัวผมทำไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยสูตรนี้เป็นชุดนี้นะ เป็นสี่ศูนย์ห้านะอันนี้งวดที่แล้วนะงวดประจำวันที่สิบสองนะครับที่เข้าไปแต่มันจะสลับกันนะมันสลับกันอันนี้ก็อย่าลืมสลับกันด้วยโอเควันนี้ไปละยังไงแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีทุกท่านนะครับผม